กิตติชญา สมิตินันท์นะคะ ผู้จัดการภาคอาวุโสเอกไพลินค่ะ เมื่อบริษัทประกาศให้สร้าง SOA นะคะ พี่ก็กลับไปดูเลยว่า FOA เนี่ยสร้างผลงานยังไง เขาถึงจะมีรายได้ พี่ก็จะมีกลุ่มแรกเลยที่พี่มีรายชื่ออยู่ก็คือ 1 กลุ่มที่เป็นกลุ่มนักศึกษานะคะที่อยากหารายได้เพิ่ม พวกกลุ่มที่เกษียณอายุเนี่ยกลุ่มเนี้ยปกติเขาทำงานตลอด พอเขาหยุดทำงานเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเขาด้อยค่า พี่ก็ไปชวนเขามาทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น พอพี่ list รายชื่อมาปุ๊บพี่ก็ไปสไลด์ไลน์ค่ะ พี่ก็ส่งข้อมูลที่เป็น VTR ของบริษัทนะคะ แล้วก็สรุปว่าถ้าเขาสนใจเขาต้องสมัครอย่างไรบ้างนะคะ โครงการ FOA นะคะ มันเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะ มันช่วยให้ในหน่วยงานของพี่เนี่ยมียอดการขายที่ดีขึ้นนะคะ ถามว่าแล้วมันดียังไง พอเราได้ FOA มาเนี่ยค่ะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยน mindset ของ FOA เราก่อนนะคะว่าเขาต้องรู้ก่อนว่าประกันชีวิตเนี่ยดียังไง พอเขารู้ว่าประกันชีวิตเนี่ยดียังไง เขาก็สามารถที่จะไปแนะนำศูนย์อิทธิพลให้กับเราอะให้ตัดสินใจซื้อประกันกับเราได้ง่ายขึ้น มันทำให้เพิ่มยอดขายได้มากขึ้นและเร็วขึ้นค่ะ จากจะบอกเพื่อนๆทุกคนของฝ่ายขายนะคะว่าโครงการของ FOA เนี่ยมันดีมากเลยนะคะ ชวนเพื่อนเถอะค่ะไปชวนเพื่อนๆมาเป็นเพื่อนกับตัวแทนนะคะ เพราะโครงการของ FOA นะคะสมัครง่ายๆนะคะ ไม่ต้องสอบไม่ต้องรักษายอดนะคะ ชวนเพื่อนๆมากันนะคะ FOA เป็นมากกว่าเพื่อนมาเป็นเพื่อนกับตัวแทนกันนะคะ